มุมนี้ก็จับอยู่นี่มุมนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอามุมไกลเด้อ มันสิได้เห็นนั่นทางบนน้ำจักหน่อย หนึ่ง สอง เอาไกลๆลองมึงดู หนึ่ง สอง โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวซูวอนนะครับ มาช่วงนี้อากาศกำลังดีนะครับเนาะ บ่หนาวจัด อันนี้คือถ่ายจากมุมสูงนะครับเด้อ ถ่ายจากมุมสูงลงไปนะครับ นี่มึงพี่น้อง พวกผมย่างมาจากพู้นลงไปต่ำๆ ย่างขึ้นเทิงภูมานี่ นี่กำแพงนะครับ นี่กำแพงที่เขาเจ้าสร้างแสดงหนังกันเรื่องไหนเนี่ยบ่แน่ใจนะครับ นี่สิขึ้นย่างขึ้นพี้ได้บัดนี้ มื้อนี้มากับน้องชาย นี่ถ่ายอยู่ข้างล่างนี่เนาะครับเนาะ โอ้ ปวดแต่บัดนี้ ไปเฮาขึ้นเทิงพุ่นแล้วน้อง ไป พุ่นขึ้นเทิงพุ่น นะครับ ทางนี้เขาเจ้าก็จะมาเดินออกกำลังกายกันเนาะครับเนาะ ไหวหรือเปล่า ไหวบ่ <laughs> ไหวบ่ไหวก็ต้องไหว ว้า ทุกคนหนุ่มแท้ๆบ่ไหวเองนี่ วัยรุ่นแท้ๆบ่ไหวบ่ได้เด้นี่
บ่แม่นบันไดอันนั้น
พุ่นนะ ว้า อีพ่ออีแม่เอ้ย ว่ามันขึ้นเขาหยังก่อ
เนินบ่พอบันไดพร้อม
เออ เทิงบันไดนี่แหล้ว ของแท้เลย รอบๆ อันนี้ตีนภูเนี่ยก็จะมีหม่องให้คนย่างไปได้ทุกซอยนะครับพี่น้อง แต่ว่ามาช่วงนี้มันบ่มีแล้ว อันใบไม้มีแต่
มีแต่ก้าน
มีแต่ก้านมัน
มีแต่ก้าน
เอาย่างเออกำแพง อันนี้มันบ้านไผวุ่น แต่โบราณพุ่น โอ้ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใครนะครับ สมัยโบราณนะครับ นี่ได้ชื่อเพิ่นบ่นี่จังใด บ่รู้เด้อ ไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครนะครับ แต่โบร่ำโบราณนะครับผม โอ้ นี่สิได้ย่างขึ้นไปอีกสูงอยู่เด้อครับเด้อ มางวดหนึ่งก็พาเมียมา กับหมู่เขาเจ้ามานำกันสี่ห้าคน พาน้องเขามาหาเที่ยเขาอยากมาแต่เขา หาเที่ยเจ้าของบ่ได้มาอีก เวลาเขาแสดงหนังเขาก็นี่นะ เขาเอาอาวุธของเขาก็ยื่นออกไปนำช่องนี่แหละพี่น้องนี่ นี่ สมัยโบราณเขาเจ้าเฮ็ดไว้ โอ้ แน่นอน นี่เห็นบ่นี่ เขาเจ้าก็ส่องลงไป ลงไปตามฮูนี่เลยนี่ ที่นี่คือที่ไหน เสาหลักอหย่างเพิ่นนี่ แปลว่าจังไดเนาะพี่น้องนี่ ผู้ใดอ่านออกก็แปลให้แหน่เด้อ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆอ้าวนกอ้าว นกหน่อย นกมัดนั่น ทางนี้ก็เป็นทางลงไป โอ้มันคือจังทางน้ำเลาะแต่มันนี่ ทางย่างลงไปเรากินผู้ครับพี่น้อง ตัว ไปเฮาก็ได้ อย่างนอกบ้านนี่ พี่น้องครับผู้ใดมาสู่วันเด้อครับเด้อผู้ใดมาเที่ยวป้อมฮวาซองนี่ เดินมาเรื่อยๆนี่ก็จะเป็น มองนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะครับเนาะ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำอันนี้ร้านค้าบ่เหรอ ร้านค้ามีหม่องหยุดหยอดน้ำหยอดหยังแม่นบ่
มีจุดประชาสัมพันธ์พร้อม
จุดประชาสัมพันธ์
ร้านค้าหยอดตู้หยอดน้ำ
นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเขาฟรีละมั้ง ว่าเราสิย่างเขาจะเข้าอยู่นี่ครับปกติเป็นกำแพงกับย่างอ้อมกำแพงไปนี่ก็ได้ ไปอยากนั่งพักผ่อนก็ได้นะครับนี่ โอ้เฮ็ดดีครับเนาะคนโบราณเนาะ เทิงๆกับย่างได้นะครับเทิงๆกับย่างกันได้นะครับนี่ เดี๋ยวลงมาจากเทิงๆก็จะเป็นตัวนี้แหละ ไว้มาเที่ยวกะมาอะไรได้ครับเด้อป้อมฮวาซองครับ ก็รู้สึกว่า เดินขึ้นมาก็ล้ามากเลยนะครับ
ครับขาแข็งคือเก่าแล้วครับตอนนี้
มันมีแต่ขึ้นโน่นอย่างเดียวเนาะ
แม่นฮะ
ขึ้นภูคักๆเลย
ขึ้นไปเรื่อยๆบ่มีลงแล้วตอนนี้
พูดเลยเดี๋ยวลงไปพุ่น
งางขึ้นอย่างเดียว
ควายปานดากลิงเว้ย พ่อพี่น้องเอ้ย จักสิไปฮอดไสเด้อมื้อนี้เด้อ อันนี้ก็ บ้านโบราณของไผบุญหน่วยหลังนี้ก็ได้ นี่ครับ บ้านเก่าเลยตัวนี้เนาะสมัยโบราณเลยเนาะ โอ้คนก็งามอยู่ โอ้นี่ โบราณอ่านดูนี่ ผู้มาแตะบ้านใหม่นี่ อ่านว่า
สิอายเขานะครับ
<laughs>
อยากอายคน
เสกเยหัวมูล หยังก็
มาอยู่สั้น
มาอยู่ซันฮวาซองป้อมฮวาซองนั่นแหละ เป็นมรดกโลก อันนี้คือมรดกโลกเด้นี่
ครับ
ตัวนี้นะ เขาเจ้าขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ เนี่ยหมองตีละครั้ง
ตกมาสักเทื่อ
ต้องมาให้ได้เด้อพี่น้องผู้ใดอยู่เกาหลีต้องมานะครับ สิมาตีละครั้งเอาครับ ถ้าเก่าขันมีคนขายเนี่ยเขาเจ้าจะนี่เขาเจ้าไปซ่องเมืองแล้ว ว่าสิตีละครั้งกัน
ล่ามโซ่ไว้พร้อมนะครับ
ไว้ลามโซ่ไว้พร้อมตัว คือเทียมาซื้อตัวแล้วก็มาตีละครั้งนี่แหละครับพี่น้องไปถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายรูปกันเข้าไป เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเขามีนั่นนี่พี่น้องระฆังใหญ่แห้ง แต่ว่าเพิ่นลามโซ่ไว้บนนี้บ่มีพนักงานนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาบนยอด ของป้อมฮวาซองตรงนี้แล้วนะครับผม ถือว่าสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็ นี่นะครับ โอ้ยพี่น้องเลย จะเอ โอ้โห เอามายังบอลลูนยังละบัดนี้
อ๋อนั่นผมไปหม่องนั่นละไอ้
ตัวมูตัวไปย่างไอ้พุ่นตี
แม่นครับ
โอ
เลาะนี่ครั้บเลาะข้างล่างนี่ไป
โอ้มูตัวเรียบไปทางนั้น
นี่ แม่นครับ
กับหมู่บ้านของพระนางแดจังกึมอยู่แถวนี้แล้วนี่
ครับ
ลงไปข้างล่างต่ำๆนี่แหละ
เลาะไปแต่ทั้งมันที่ว่าโชว์แสงไฟนะครับไอ้
อ๋อมูตัวไปทางนั้น อ๋อ
บ่ได้ขึ้นมาทางนี้
เออตุ้มตัวขึ้นมาว่าหอดยอดนี้
แม่นครับบ่ได้ขึ้นมาทาง
อ๋อ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนี่สวยนะครับพูดลงไป แต่ว่ามองข้างล่างนี่เลี้ยวลงไปเฮาเลี้ยวลงไปนี่เห็นหลังคาแบบโบราณนี่ ก็จะเป็นที่เขาเจ้ามาแสดงหนังกันเลี้ยงกันเดียจังกึมมาละเขาเจ้าจะมาแสดงหนังมาเฮ็ดอีหยังแบบจัดกิจกรรมกันอยู่เดินนั่นแหละเลี้ยวลงไปนะ ตะกี้ช่วงเข้ามาเขาเจ้ามาจัดกิจกรรมกันอยู่หั่นตัว
ไม่เดินหนึ่งไอ้
เดินเลี้ยวลงไปข้างล่างกัน นี่แหละเดินกว้างๆเขาเจ้ามาเรียนเอาว่าวมา วิ่งว่าววิ่งหยังกันเนาะเพราะอย่างเรื่องตัวแตกวันนี้ เงือดตัวละ พวกนั้นเลี้ยวไปทั้งข้างอ้อมนี่ครับพี่น้องอ๋อสวยมากเลย มื้อนี้ก็คนก็มาเรื่อยอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับถือว่ายอดแล้วเด้อเนอะถือว่าถึงยอดแล้วเด้อนี่ อ๋อ คนก็มากันเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา ไปดูน้องย่างไปขึ้นไปดูเบิ่งดู ขึ้นไปตั้งพุ่นดูเป็นได มันอีหยังพระเจ้าบ่เนี่ยมองนี่ มองซ่องสมัยโบราณติ บ่มีบันไดบ่มีแนวให้จับเลยดิระวังเอาเด้อ
เมื่อกี้เป็นถ่ายรูปอยู่
เดี๋ยวโอ้พลังเต้ โอ้ฝรั่งก็มา นี่พี่น้อง ยอดแล้วเด้อนี่ถึงยอดแล้วเด้อนี่ ถึงยอดตัวนี้แล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวขึ้นไปลองเบิ่งดูพี่น้องโอ้เป็นตาย่านแท้นี่ มันบ่มีแนวให้จับให้หยังเลยเด้พี่น้องนี่ขึ้นไปบ่ระวังบ่ได้เด้มื่นขนาดนี้นี่ อันตรายนะครับนี่ ขึ้นมามุมนี้นี่จะเห็น เดี๋ยวลงไปพี่น้องเอ้ยสวยงาม สถาปัตยกรรมของโบราณเขาเจ้าเฮ็ดไปเนาะครับเนาะ มันสิอยู่ใจกลางเมืองเลยตัวนี้
แม่นครับ
อันนี้อยู่ใจกลางเมืองเลย
อ้อมไปอีกทั้งพูน
โอ้นะโอ้โหนะครับ โอ้ถ่ายมุมนี้ก็เห็นหัวโลนคนเลย
ตัวเอง
โอ้โหสวยนะครับสวยงามมากเลย นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
เจอทางลงไหมครับบัดนี้
บาดที่นี่หลังจากที่ขึ้นมาคักๆบาดนี้สิลงได้บาดนี้ แต่ว่าลงนี่บ่ระวังบ่ได้เด้เนี่ย ลงนี่อันตรายก็ขึ้นเด้
สั้นคักขนาด
โอ้ย ควายกิ้งดิ่งปานดากลิงเนาะ มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาบาดลงบาดนี้สิย่างเลาะกำแพงครับพี่น้อง เลาะกำแพงเราก็สิไปออกถนนใหญ่พุ่นละบัดนี้ แล้วก็สิเลี้ยวมาหาบ้านพระนางแดจังกึมซะเด้คิดว่า แล้วก็สิอ่านอวยแวะตลาดท่านละบัดนี้ บ้านไผน้อหลังนี้เนาะ บ้านใครน้อหลังกำแพงตรงนี้ เป็นบ้านหรือเป็นศาลาพักร้อนเขาซื้อบ่นี่ หลังนี้ นี่นะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็นั่นเนาะ เป็นหมองสังเกตการเขาซื้อๆมั่งนี่เนาะ
แม่นครับน่าจะแม่น
โอ้ผู้กำลังขึ้นมาครับนี่
ป้อมใหญ่
มันใหญ่แห้งเนาะสมัยตะกี้ก็ต้องมีเป็นจุดเป็นจุดเนาะมันบ่ล่ะ
ลง
หมองสังเกตการยังแต่ก่อนเนาะ
โอ้ยตีละครั้งครับเป็นจุดไปจุดไป
แม่น โอ้เขาเจ้าก็เฮ็ดดีครับเนาะคนแตะก่อนเนาะ เอาผู้ขึ้นมาก็ขึ้นมา เจ้าของนี่เมื่อยแล้วลงแล้วบัดนี้
ขึ้นมาโดนแล้ว
<laughs> ลง ขึ้นโดนแล้วก็สิลงแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาผู้ท่านนี่นั่นก็ขึ้นมาซะ
แต่ว่า
อ่านว่างเลยนี่
ไอ้นั่นตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
แม่น
อ๋อ
นึกออกแล้ว
มันบ่ เคยเรียนมา
แต่พ่อรู้อยู่
<laughs> อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับภูเขาใจกลางเมืองซูวอนเลยนะครับนะ คลิปก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
คลิปอาจจะยาวหน่อยก็
มาเลาะน้ำกันเลยครับมื้อนี้
ตัดต่อนะครับพี่น้องเนาะ ตัดต่อเอาลงมองมือเล็กๆแล้วน้อยเอาโอ้ ไปเอาก็ได้
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดี
มีสวนสาธารณะ
มันมื้อนี้คือว่าอากาศมื้อนี้มันบ่ฮ้อน
แม่น
มันพอมายางมานั่นอยู่ เศร้างามงามอยู่แล้วคนก็เลยย่างขึ้น <laughs> ย่างขึ้น
ทางขึ้นไผก็มีแต่หมองคิดถึงนะ
คิดหาคอนเทนต์อยู่ติ
แม่นครับ
มันก็เป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นป้อมอีกป้อมหนึ่งนะครับนี่อ้าวยังเนาะบาดนี่ นั่งเก่าหัวงอก ขึ้นบ่ได้เด่น
อ๋อ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ครับไอ้
ขึ้นได้อยู่บ่
ถอดเกิบขึ้นเขาบอก
เอาบ่
แม่นครับ
โอ้
ขึ้นได้
ขึ้นได้เนาะ
แต่ถอดเกิบขึ้นเขาบอก
อ๋อ
บ่เป็นตะขึ้นบางญาติของเขาพัง
สวยมาเห็นได้ติ มื้อนั้นเขามาผู้เดียวเขาก็มานั่งกินขนมอยู่นี่แหล้ว
อืม มันมีบรรยากาศสวนสาธารณะอ้อมๆ นะครับ
เอ
ตัวเมือง
ย่างได้เบิดนะครับผม
แม่น
มักทางใดเลาะทางใดได้เบิดเลย เหมาะสำหรับคนมักออกกำลังกาย
อยากเดินป่าก็เข้าป่าก็ได้ เลาะ
ป่าก็มีครับนี่ พาครอบครัวมาเดินมาย่างเนาะ
แม่น
ป๊าด ถูกบ่อ้อมง่ายเด้เฮานี่ เออ น่ารักแต่ว่า โอ้ นี่ดิ อิหยังละบาดนี่
นั่นแหละครับ ป้อมใหญ่
อันนี้ ประตู อันใดน้อบาดนี่
ประตูทางเข้า
โอ้โห นี่แหละ เขาเจ้ามาแสดงหนัง แสดงหนังกัน ก็สิมาอยู่แสดงแถวนี้ โอ้ มัน เออ นี่ โอ้ เฮ็ดดีตัวละเนาะ เทิงคดเคี้ยวลงไปข้าง โอ้ มันสิลอดไปข้างล่าง อันนี้ลอดไปข้างล่างตัวนี้ พอดีตัว เฮาก็ออกไปนี่ก็ดีตัวนี้
ครับ
เฮาก็บ่ต้องไปหน้าดอก ไปก็บ่มีหยัง
ครับ ลงนี่
เฮาลงนี่เลยก็ได้นี่
แม่นครับ
เออ เออ
ผู้บ่าวผู้สาวก็มากันเต็ม
เมียก็บ่มานี่ ลง เฮาบ่เข้าไปหั่นดอกเนาะ
แม่นครับ อ้อมลงก็ได้ครับอ้าย
เออ ลงไปนี่เลยพี่น้อง
ว่าทางหน้าก็บ่มีหยังละ
เออ บ่มีหยังแล้ว เออ ตัวนี้ก็สิเป็นป้อม มันสิทะลุไปพู้นทางนี้ พู้นมันเป็นกำแพงตัวหน้าไปพู้นอีก แต่ว่าเฮาบ่ไป เฮาลงไปนี่เลย ลงไปนี่เลย
สุดเลยเนาะ จาดขึ้นไปละดิน
กูบ่เคยได้ยินก็สะเดือดพู้นแหล้ว โอ้ บ้านหยังนะ บ้านดินตัวนี้ โอ้ อันนี้บ้านดิน
บ้านดินไง
บ้านดิน บ้านดิน
ติดแอร์พร้อม
บ้านดินติดแอร์นะครับผม หลังคามุงกับด้วยฟางข้าวนะครับ บ่ธรรมดาเด้นี่
เขาคัก หลังคาเขาคักขนาดครับ
เออ หลังคาเบิ่งเขาเจ้าเอานั่นมาเปียนะครับ โอ้
ไผ่หญ้าบ้านเฮาเลยครับ
บ่ หนากว่าไผ่หญ้าหลายพี่น้อง อันนี้บ้านดินของแท้นะครับนี่ โอ้ แน่นอน นั่งได้บ่นี่ นั่งได้อยู่ดอกมั้งนี่ นี่
เมืองเขาก็ได้
เออ คนแตะโบราณเนาะ เฮ็ดได้ดีคักแน่ก็ยังว่า โอ้ คนก็
สมัยใหม่อีกไป
คนก็มาเรื่อยๆ เนาะ มันเป็นวันหยุดเขาได้วันอาทิตย์มื้อนี้นะครับพี่น้อง ผู้ไปผู้มาเนาะครับเนาะ มุมนี้ก็จับอยู่นี่ มุมนี้ก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิเอามุมไกลเด้อ มันสิได้เห็นนั่นทางบนนำจักหน่อย หนึ่ง สอง เอาไกลๆ ลองเบิ่งดู หนึ่ง สอง โอเค